สวัสดีครับผมแป๊ะเกมมิ่งครับ EP ที่ 9 ก็จบไปแล้วเรามาเล่นต่อใน EP ที่ 10 เลยครับ ไป เกมวิดเปิลลิก โอ้โห ผมลืมไปแล้วนะเนี่ยว่า EP ที่ 9 อยู่ตอนไหน โอ้โห เปิดมาก็หน้าแดงเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูของก่อน โห ลูกกระสุนก็ไม่มี มีกุญแจงู โอเค แล้วเราต้องทำไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เก็บไปแล้ว เก็บ grenade launcher ไปแล้ว <coughs> มีกุญแจงูแล้วนะ โอเค ถ้ามีกุญแจงูแล้วเราก็ เฮ้ย มัน มาได้ไงวะ เฮ้ย สองตัว โอ้ย วิ่ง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 ไล่จับ วิ่งวนก่อน เฮ้ย เดินเร็วเอาเรื่องนะเนี่ย อ๋อ เปิดประตูตรงนู้นกุญแจงู เร็ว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  เฮ้ย นี่ไงกุญแจงู เปิดดิ มาแล้ว ปิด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  ปิดดิอีท่า ปิดดิมันไม่ปิดให้ปิด อ้าว เจอยาครับ ซัดก่อนเลย อ้าว ป้า ทำไมป้ามาอยู่ตรงนี้ <coughs> รูปแจ็คนี่หว่า มีลูกกระสุนลูกซอง แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ ล็อกปิก ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่มีลูกกระสุนอะไรแล้วเหรอ เปิดดิ อ้าว สมุนไพร สมุนไพร เก็บไว้ ต้องสำรวจดีๆครับ เวลาเดียวกับนาฬิกาเรือนอื่นๆ ผมจำได้ใน EP ที่แล้วอ่ะ ผมส่องอยู่ มัน 10:15 มั้ง เดี๋ยวลองดู รูปขุมทรัพย์ รู้ละ เห็นละ ทิ้งเลยดีกว่านี้ ไม่ได้ใช้ละ <coughs> ฟืบ ฟืบ มีอะไรบ้าง โล่งว่างเปล่า มีอะไรไหม มีสมุนไพร ไม่มีลูกกระสุนปืนให้สักหน่อยเหรอวะ อ๋อ กันเน็ตแล้วไอ้นี่ มีลูกกระสุนปืนให้สักหน่อยดิ มีแต่ เอ้ย เอากระเป๋ากระเป๋า เอาแหละกระเป๋านี่แหละ ลูกกระสุนปืนมีไหม มันชอบแอบ มันชอบแอบลูกกระสุนปืนอ่ะ ไม่มีแล้วว่ะ เดี๋ยว 10:15 นี่ไงประตูเปิดแล้ว ป้ายังไม่รู้ ว่าเราจะลงไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว ปิดเองว่ะ เฮ้ย จะมีอะไรข้างหน้าหรือเปล่าวะ หวังว่าจะไม่มีนะ โอ้โห โอ้ ย
Oh my God.
<coughs> อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรอ่ะ อ้าว คีย์การ์ดสีแดง การ์ดจอ AMD หรือเปล่า เดี๋ยว คือช่วงนี้ผมไม่น่าจะบวกได้อ่ะ เพราะผมไม่มีกระสุนปืน คงต้องแบบ วิ่งจู๊ไปก่อน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไปไหน อ๋อ ข้างล่าง ไม่เอา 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 ข้างล่าง มีเยอะ เราต้อง หรือเรากลับขึ้นไปทางเดิมไม่ได้วะ ได้ป่ะ ได้ป่ะ ไม่น่าจะได้ป่ะ ทางมันปิด นะ ผมจำได้ว่าผมหนีไอ้ตัวนั้นไว้อ่ะ ตัวที่คล้ายๆนิกเกอร์อ่ะ ชัวร์เลยมันจะมีอยู่ตัวนึงอะ ตรงเนี้ย นี่ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยสองตัว หลบได้ มาแล้วมาแล้ว หลบได้ว่ะหลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ เฮ้ยตามว่ะตามว่ะ ตามก็ หายไหม หายหาย ชัวร์เลย แต่ตอนนี้ ออกเราออกทางนั้นก็ได้ครับออกไปก็จะเจอห้องโถงใหญ่ แต่ผมรู้สึกว่า ลูกกระสุนปืนก็ไม่มี <coughs> อ้าวอ้าวล็อกปิกครับ อ้าวลูกกระสุนลูกซอง งามแท้ เพราะฉะนั้น เราออกทางนี้ได้ นั่นไงต้องโผล่ออกมา ข้างบนข้างบนข้างบน ก็มาดิครับ นี่ตรงนี้มันจะมีประตู เข้ามาไหมไม่เข้า อ้าวมีห้องเด็กครับห้องเด็ก เฮ้ยโอ้โห ปิดปิด ปึ๊บ สมุนไพร อะไรอะ เมษายนเอเวอรีนหยุดร้องไห้แล้วแต่ฉันยังได้ยินเสียงเคาะจาก ข้างบนนั่น บ้างบางครั้ง มันเหม็นเน่าจังเลย แถมยังมีน้ำอะไรแปลกๆหยดลงมาจากเพดานแต่ก็นะตั้งแต่ฉันมีเวลาว่างฉันก็เลยเปลี่ยน รีโมทถ้วยรางวัลอีกครั้ง แล้วตอนนี้มันจะสว่างแม้กระทั่งในตอนคืน โอเค รีโมทถ้วยรางวัล นี่อะไร มันพังแล้ว เหมือนขึ้นไปได้ในข้างบนอ่ะ <coughs> มันจะขึ้นไปได้เลยเฮ้ยโอ้ลูกกระสุนลูกซอง เดี๋ยว แม่พาฉันไปโรงพยาบาลในเมือง พวกเขาถูกถ่ายรูปหัวของฉันด้วย พวกเขาถ่ายรูปหัวของฉันด้วยเครื่องประหลาดประหลาด หลังจากนั้นแม่ก็ซื้อตัวต่อปริศนา259 ชิ้นจากร้านขายของเล่น ไอ้โง่เอเวอรีน เอาแต่ล้อเล่น เอาแต่ล้อฉันอยู่นั่นแหละ มันบอกว่าฉันบ้า ฉันโกหกเอเวอรีน ฉันบอกให้มันมางานวันเกิดฉัน และ <coughs> ขังมันไว้ในห้องใต้หลังคาด้วยรีโมทคอนโทรล มันร้องไห้ใหญ่เลย ปล่อยฉันออกไปนะ ลูคัส ฉันเปลี่ยนรีโมทคอนโทรลเพื่อที่ยายหน้าโง่โซอี้จะได้ไม่ต้องเข้ามายุ่งกับห้องใต้หลังคา ฉันเอามันไปรวมเข้ากับถ้วยรางวัลนักประดิษฐ์ของฉัน ยายนั่นหาไม่เจอหรอก อะไรอะไม้เบสบอล มันต้องมีอะไรดิ ให้หยิบด้วย แข่งขันหุ่นยนต์ อันนี้อะไรอะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เชื้อเพลิงครับ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เสียงเท้าผมเอง อะไรอ่ะ อ๋อ ยา หยิบ มันคือยาอะไร ผสมกับตัวยาอื่นก่อนเหรอ ต้องมีดิอันเนี้ย อันแน่ มาแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไปข้างบนเลย คงไม่จักเอ๋มั้งข้างบนน่ะ สุขสันต์วันเกิด มีอะไรแอบไหมตรงนี้ อ้าว สัญญาปรับปรุงบ้าน แจ็ค <coughs> เบเกอร์ ไม่มีอะไรอ่ะ ขวานของเล่น อันนี้อะไร ปืนลูกซอง แล้วอะไรต่อ อ้าว ส่วนผสม นี่อะไร อ๋อ ที่เป็นคนถือขวานเหรอ ไหนดูสิ ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันยังไงวะ นี่ไง นี่ไง ขวาน ขวานอยู่นี่ อ๋อ ต้องกลับมาด้านนี้ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว แล้วก็ขยับนิดหน่อย นี่ไง ยังไม่เข้า ใช้เมาส์นี่ยากมากเลยนะ ทำไอ้แบบเนี้ย นี่ไง นี่ไง นี่ได้แล้ว ใช่ไหม ใช่สิ เฮ้ย เหมือนเพชรฆาตจะประหารและใครสักคนอ่ะรูปอ่ะ อ้าวครับผม การ์ดจอสี มันก็เหมือนการ์ดจอจริงๆนะพูดถึง สีน้ำเงิน แสดงว่าเราได้การ์ดจอมา มาแล้ว <coughs> อ๋อ ลูกบอล ตกใจนะ อย่าเล่นอะไรกันอย่างนี้ดิ จริงๆ เรามีลูกซองอยู่3นัด เอาสักหน่อยดีกว่ามั้งเงี้ย มันจะมีอยู่2ตัว แหม พอผมถือลูกซองลงมาก็แบบหายหัวไปเลยนะ ไม่โผล่ว่ะ เฮ้ย อย่า เราจะเอาลูกซองไปซ่อมซะหน่อย โทรศัพท์เข้า อ๋อ เพราะมันจะมีโทรศัพท์เข้า รับสิ
Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party.
อย่ามาสายสละ
Don't be late now.
Let me talk to Mia.
No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man! Everybody's waiting for you.
โอเค ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โห โคตรเกลียดเลยอ่ะ เข้ามาไม่ได้ดิ ช่วยเข้าได้ นึกว่าเข้ามาไม่ได้โห เฮ้ยอันนี้มีอะไรมินอันนี้มีอะไรเห็นแป๊บๆ เอาไปแล้ว นึกว่าเข้าไม่ได้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นัดเดียวเลยป่ะล่ะ เดี๋ยว ฟุกไง อันนี้ผมจำได้ เลขอะไรนะอ๋อ เฮ้ยกดผิด นี่ เลข7ใช้เลยอันนี้ รีโหลดกระสุนเร็วขึ้น ไป โอ้ว่าจะไม่นี่ละ แต่ไหนๆก็ไหนๆละรีโหลดไปแล้วอะเซฟก่อน สมุนไพรนี่น่าจะยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็ น่าจะยังไม่ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้ ลูกกระสุนปืนก็เหลือแค่แบบ High Power 10 นัด ชุดคลิกชุดซ่อมปืนอันนี้มาก่อน นี่ไงล่ะ ลูกซองแฝดครับ จริงๆ ลูกซองแฝดดีกว่านะ เก็บลูกซองแฝดไป แมกนัม เหลือเหรียญ6เหรียญ กระสุนเพลิง โอเค พร้อมลุย เอ๊ะ แต่เหมือนเราหยิบวิดีโอนี่มานี่หว่า ไอ้นี่ มาดูวิดีโอดีกว่า ฟึบ ฟึบ Happy birthday เฮ้ย
You, my friend, you are one lucky son of a bitch.
อะไรอ่ะ
You know, I actually envy you. What? You don't believe me? <laughs> This toy? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready.
โอ้
And it's all for you.
เนี่ยเป็น ถ้าเป็นผมนี่ตัดมือให้ผม ปุ๊บ
Oh, come on now.
เนี่ย ผมลุกขึ้นซัดแล้ว นะ
Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait.
ไอ้ลูคัสไอ้โรคจิต หืม อะไรวะเนี่ย มันมีแก๊สเลยอ่ะ เราต้องไปเปิด อุ้ย เอ้า
I'm calling the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death. I know, it's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile.
เอาเทียนไปจุดแล้ววางให้ได้
This party is for you. <laughs>
Fuck you!
<laughs> เอาดิ เออ คือยังไงก็ต้องจุดไฟก่อนอยู่ดีอะ ถูกปะ ทำไมเปิดไฟห้องเนี้ย อืม เนี่ย
Ah, oh, fucking disgusting.
อะไรวะ โอ้โห โอ้ กล้อง มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แต่ตรงนี้มันจะมีน้ำ ลองดูดิ อ้าว อ้าวเรียบร้อย เสร็จแล้ว กล้องเราจะ มันต้องให้ส่องอะไรสักอย่าง เฮีย อ๋อหมายถึง อะไรอ่ะ เด็ก อีกาแล้วนี่อะไรอ่ะ คนถือดาบเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้ตรงนี้ ใช่ป่ะ นี่ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ เรียบร้อย อะไรอ่ะ กระตาฟาง แล้วก็ ใช่ไหมอ้าวใช่ นิ้วหุ่นเชิดนี่ไงนิ้วมัน นี่ดิ นี่นิ้วได้แล้ว เออ นี่ก่อน ไม่ระเบิดใช่ไหม อันนี้เชือกแน่เลย ลูกโป่ง อ๋อชัวร์เลย ถ้างั้นลูกโป่ง ต้องมาใส่อันนี้แน่เลย ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยหนีดิเอ้าหนีไม่ได้ว่ะ โอ้โห ตะปู เต็มมือเลย โอ้ ไม่น่ารอดว่ะอย่างเงี้ย โอ้ย ปากกาขนนก อ๋อแสดงว่า มันต้องมีมือหนึ่งถือปากกาดิใช่ป่ะมือนี้ป่ะถูกต้อง แล้วก็ อ๋อก็ครบแล้วดิ ยังขาดไขลานเหรอ มันก็เดี๋ยวเราเข้าไปหมดแล้วนี่ อ๋อ แล้วไขลาน ห้องพวกนี้ ไม่มีไหมแอบไขลานอยู่เปล่าวะไม่มีแล้วดิ มันอยู่ไหนนะไขลาน อืม อืม อืมอืมอืม มีน้ำไหลออก มันก็โถขี้แล้วไขลานมันอยู่ไหนอะ มันเหมือนต้องเอามาไขลานมาไข เราต้องหาไขลานก่อน มันวางไขลานไว้ไหน นี่ไง โอ้โหน้ำมัน น้ำมันปะวะใช่ปะ เจอไขลานละ เอาไขลานไปไข ชุบใส่ครบ อุ้ย
What the fuck is this? What are you doing?
เฮ้ยโอ้โห
What are you doing? Oh man!
ตกใจหมด
No!
เฮ้ยโอ้โห เฮ้
What the fuck?
โอ้ loser อะไรวะ โอ้ฟาดได้ป่าวะเนี่ยไม่ได้วะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้แน่เลย นั่นไง L O S นี่ปะวะถูกป่ะ loser อ้าวใช่ว่ะ ก็ได้อันนี้แล้วดิ อ้าวเรียบร้อย ก็แสดงว่าเราต้องเอา ไอเนี้ย ไปปิดน้ำโอเค วาล์วอยู่นี่ อืม อืม อึ๊บ โอเคน้ำปิดอ่ะปิดละ แล้วก็ต้อง โอเค เฮ้ย โห ตกใจหมด
Okay.
อย่ามาโกงนะ ผมเล่นเกมถูกต้องทุกอย่างไม่มีเล่นตามกฎหมดนะครับ Happy Birthday fucking birthday อุ้ย ยังอ่านไม่จบเลย เฮ้ย โอ้โห ไฟไหม้ เฮ้ย รอดปะเนี่ย โอ้โห หนีดิ เปิดน้ำ เอ้า โอ้โห เรียบร้อย หนีดิ เอ้า ทำไม มันปิดอะ เอ้ย เอ้ย เอา เอ้า เรียบร้อย โอ้โห ย่างสด โอ้ เรียบร้อยเลย
Oh. Ooh.
โอ้โห ลูคัส ซาดิสเอาเรื่องว่ะ
Happy birthday!
โอ้ ซาดิสเอาเรื่องว่ะ ลูคัส โอเค เราก็รู้แล้วว่าลูคัสตอนนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัด part ที่10 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ